สวัสดีครับช่องช่างเดี่ยว
ตอน ไลฟ์
ชาแนล นะครับ ตอนนี้
พอตี 3ตี 2
มาดูแมงกะบี้ ฟิล์มสร้างบ้านนะครับ
ครับ
เนี่ยครับแมงกะบี้ครับ ไม่ต้องหงายหลังนะ
ไม่ง่ายครับ
เอาง่ายๆนะ
ครับ
เราจะถอยออกมานะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ลุงวางขึ้นใหม่เด้อครับ
นี่ครับลุงวางครับผู้ช่วยแมงกะบี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับลุงวางกกอกนะ
ครับครับ นี่เนาะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ FC ดูแป๊บนึง เอา
เราก็จะมาอยู่มุมนู้นนะครับ
ครับวันนี้ก็ลุงวาง ขึ้นใหม่นะครับขึ้นใหม่เพราะว่าจะต้อง ช่วยทำงานบ้านของแมงกะบี้นะครับให้มุงหลังคาเสร็จนะครับ ครับเลยก็นี่ลุงวางก็มา
แมงกะบี้ก็จะมีลุงวางเป็น
อันนี้ก็ช่างเดี่ยว
สวัสดีครับ
ครับนี่ก็ FC นะครับ
ฝากช่องด้วยนะครับ
ครับ FC ก็ไป ช่วยกดไลค์ ดูแลบ้านของช่างเดี่ยวด้วยนะครับเนี่ย เข้าไปดูได้นะครับช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
พอดี ทำ
ครับนี่ก็ช่างเดียวครับ
บ้านเอ็มเดอร์เสร็จเรียบร้อยก็ ออกมาเนี่ยครับยังกลับบ้านไม่ได้เลยครับ
อ้าว
มาลุ้นกันว่าจะเสร็จหรือไม่ครับบ้านแมงกะบี้นะครับ
เสร็จครับเสร็จแค่นี้เอง
ฮะ
เสร็จ
เสร็จไหม
เสร็จครับผม
บ้านนะ
เสร็จครับหลังคานะ
หลังคานะ
หลังคาเสร็จ
หลังคาหลังคา
โอเค ในฝั่งนั้นก็มีผู้ช่วยนะครับเสื้อสีขาวๆแล้วก็มียูทูบเบอร์ น้องๆบ้านอยู่ใกล้เนี่ย
ครับนี่ก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดกดไลค์ให้ลุงวางนะครับเป็นกำลังใจที่ดีแล้วนะครับครับวันนี้ลุงวางก็มาช่วยทำงาน
น้องเบนซ์
ทำบ้านนะ ช่วยแมงกะบี้นะครับ
เราก็ได้ความรู้นะคะจาก เอ็นเดอร์สตูดิโอ
เดี๋ยว
นะคะที่
FC
ติดตามช่าง
ดูไลฟ์ก็
ดี
ไปดูแล้ว
มีหลายๆคนนะคะที่
ตอนนี้
วันนี้เขาตั้งใจมากครับ
นะครับ
ครับ
เป็นแบบนี้แล้ว
มันเป็นบ้านไม้นะครับไม้เก่า
ก็ต้องมีคน
คือแมงกะบี้จะ
บอกว่าไปเอาคลิป
มีรสนิยมแบบเก่าๆ
ข้างหลังเนี่ยบอกเบนว่าใช้คลิปต่อคาเมล่าสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ก็แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่
เป็นไม้เก่านะครับไม้เก่าเก็บ
ยาย จ้า คุณยายพาคะ
หรือจากที่อื่นแต่มาเป็นใหม่ที่นี่
พี่แดงคนบอกแดง
มันเป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งของคนชอบ
แดงชาแนลนะคะพี่แดง
ไม้เก่านะครับ
แดงเว้นวรรคแล้วก็ชาแนลน่าจะ ขึ้นนะคะ
โกรธพี่เดช
ช่วยกด
พี่เดียวดมกิน
ใช่หอมนะ
ถ้าเข้าไปหาก็ขึ้นเลยนะคะคุณยาย
หอมผม
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ
อะ
พี่แดงดมกลิ่นไม้
เป็นไง
ไม่ดู
ดมแล้วเป็นไงพี่
ไม้ดู
ค่ะป้า
ไม่หอมไหม
รู้ใช่ไหม
หอม
รู้ใช่ไหมว่าเป็นไม้อะไร
ไม่ดู
อยู่บ้านแมงกะบี้ค่ะ
โอเค มันจะกลิ่นหอม
ถ้าไปแช่น้ำมันจะออกเหลืองออกเขียวเลย
อืม
อืม
ไม้ประดู่นะ
เขามาขอเอาข้อมูลเพิ่ม
ครับ
กลิ่นแบบ
เติมค่ะจาก
แต่ผมได้กลิ่นเนี้ยผม
ป้าแบม
อ่า
ได้มาแต่เด็กๆ
ก็เหมือนกับมาเอากับพี่บ่าว
แล้วก็มีต้นอะไรอีกนะ
แต่ ว่ามันจะ
ที่
แต่
ไม่กล้าทายว่าเป็นไม้อะไร
มันมีกลิ่น เออ
เพราะว่ามันเยอะ
พูดเพิ่มเติม
กลิ่น แบบนี้น่ะ
กลิ่นมันเยอะ
ที่เราให้
ไม้ประดู่เดี๋ยวถ้าไปลองแช่น้ำดูเอาเปลือกไปแช่ดูเอาไปแช่ดู
อืม ถ้าเป็นไม้เก่าแล้วเนี่ย คุณการันตีไม่ได้หรอกว่าไม้นั้นไม่เนี่ย
ก็ดมกลิ่นเอาความเคยชินนะ
อืม
ครับผม
อืม
ใช้ความเคยชิน
ถ้าคนเลื่อยไม้ประจำเขาจะรู้ไง
อืม
คนที่รับจ้างเลื่อยไม้
ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเหมือน
แต่ไม้เก่าเนี่ย
ใช่ค่ะเขามาในลักษณะ
ไม้เก่าต้องดูว่ามีประวัติไหม
เพราะว่าป้าแบมบอกว่า
อืม
แน่นอน
ยืนว่าพอดีได้
ประวัติมันมีอยู่นะ
นะ
อย่าไปเอาวัดมานะฮะ
แต่แค่เวลา
ห้ามไปเอาของวัดมานะฮะ
ห้ามไปเอาของวัดมาบ้านเก่าบ้านเก่านี่แหละ
เดี๋ยวจะมีใครตามมาด้วย
เวลามันไม่เหมือนกัน
แล้วก็มีบ้านเก่าก็มี
อืม
ก็ ไม่รู้อ่ะแต่เบนมองว่านะเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เยอะกว่านี้ไม่ได้หรอก สิ่งสำคัญที่
เนี่ยครับ
คือ
จะล่วงแล้วทับโดนหัวโนเลยนะเนี่ยน้อง
เขาจะถามแค่ว่าใคร อุ้มน้อง มันก็ไม่มีใครเห็น
คุณเหยียบได้มันอ่ะ
แต่ว่าถ้าเขาอยากพูดเพิ่มเติมกว่านั้นก็
ได้อยู่แล้วไม้
อันนี้ผมจะเอาเป็นคานครับ
เราก็ต้องรู้นะ
เป็นคานเนาะ
เป็นคาน
เขาจะเอาไม้ยาวเสียบนู่นเลย
แต่ถ้า
กันโยก
แบมพูดแล้วมีน้ำหนัก
เพราะว่ามันคล้ายๆนั่งร้านนั่นแหละ
ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปเพราะว่า
อืม
ใช้แทนนั่งร้าน
เราก็จะมีทนาย
คุณก็สร้างมาได้นะทำเอาสักแค่นี้ก็ได้สร้างนั่งร้านนะสร้างเองก็ได้ตอก
คุณ
เสียดายไม้ครับเสียดายไม้จะข้างร้านเสียดายไม้
เอาอย่างนี้ เหรอ ตอกสร้างนั่งร้านแล้วก็แกะออกเวลานั้นก็แกะออก
ไม่เวลาหั่นแล้วมันเสียดายขนาดมันจะไม่ได้ไง
เหรอ อ๋อไม่ต้องทำตัดเติดอะไรเลยเพื่อเราจะมาทำนั่งร้านนะเอาสักแค่เนี้ยเพื่อจะได้ขึ้นถึงทำฝ้าไง
อ๋อ ไม่แต่ อ๋อ ไม่แต่ไม้ที่ยาวหมดอ่ะ
โอ้ยเขาคิดตั้งนานแล้วครับ
ฮะ
นะ
2 วันครึ่งเขาคิด
อ๋อเหรอ
อืม
วางแผนนานเกินไปหรือเปล่า
อ้าวไม้มันไม่ใช่ไม้หาง่ายๆครับ
อ๋อไม่เราไม่ได้ตัดไม้เลยเรามาตีพาดให้เป็นนั่งร้านเวลาเหยียบเฉยๆไม่ได้มีอะไรแล้วก็รื้อมันก็เป็นเหมือนเดิม
วี วี อ่า
ไม่ใช่เดียว
เราต้องทำแบบนั้นเพราะเราไม่มีนั่งร้านคุณจะขึ้นลำบากนะเนี่ยจริงๆ
เอาสัก เจ้าของโครงการเดินหนีเลยครับเนี่ย
ได้ดีนะ
อ่า
เติมน้ำครับ
เติมน้ำนะ
ร้อน
เราไม่ควรจะ
ร้อน
เขาขนาด ถึงแม้เราจะทำ YouTube ให้เป็น
นะครับ
YouTube
แล้วเราก็มาหาลุงวางอีกผู้ช่วยแมงกะบี้
ลุงวางเนาะ
ตอนนี้ก็จะล่มหมดแล้วนะคุณบาทล่มหมดเลย
หาลุงวาง
อืม
ถ้าแกได้ไลฟ์แล้วแกจะไลฟ์วางเลยนะ
ไรยันวางเลยเหรอ
ถ้าได้ไลฟ์
ครับลุงวางรูปหล่อแห่งบ้านกกอกนะครับ
วาง ไม่มืดเนาะวันนี้ไม่มืด
ลุงวางนี่โสดใช่ไหม
ครับ
โสด
เอาแล้ว
ถ้ามีสาวๆสนใจนะครับ
เอาแล้ว
นะ
ถ้ามีสาวๆสนใจ
โอ้ยสาวๆสนใจไม่เอาแล้วครับจะ
สาวที่ไหน
ทำไมอะครับ
อยู่กับลูกจะอยู่กับลูกอยู่แบบนี้สบายดีครับ
อ๋ออยู่กับลูกกับ
อยู่กับลูกกับ
จัดเลยพี่แดงจัดเลย
นี่กับเต้านี่แหละ
ลุงวางเป็นยังไงเนาะครับ
ไม่ ยังมีกับลูกกับเต้าอีก
ฮะ
<laughs>
ยังมีกับลูกกับเต้าอีก
อ๋อก็มีภาระไง
เอา ก็อยู่กับลูกนี่แหละไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมียเนาะไม่ต้องเอาแล้วเนาะ
อืม อืม
FC เนาะ
อืม
ไม่ต้องเอาเมียแล้ว
ลูกๆบอก ยังไม่ไฟเขียวนะครับ ใช่ไหมยังไม่ไฟเขียว
ยังไม่ไฟเขียวนะครับเพราะว่าของเยอะครับ
อ่า
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวจะปวดหมองเนาะ
อืม ว่าความรักมันก็บางอย่างมันก็ดีงามอีกอย่างหนึ่ง
ครับความรักทำให้
ครับ
อืม
โลกเป็นสีชมพู
อืม
เออเนาะ
โลกเป็นสีชมพู
ไปนู่นเลย
อืม
บางที
ครับอันนี้ก็
อยู่นานๆมันทำให้สีดำเลยนะ
เข็ดๆแล้วเนาะ
ฮะเดี๋ยว
จากสีชมพูอ่ะ
ไอ้สีชมพู
มัน
ลุงหว่างบอกว่าเข็ดความ
ทำไมดำได้ไง
จะกลายเป็นดำเลย
เรื่องความรักนะครับ
อ๋อดำทันทีเลย
เออ
ดำเลยบางที
เพราะว่าเราอยู่แบบนี้ก็รู้สึกว่าสบายใจอยู่เนาะ
มันไม่เข้าใจกัน
อืม
เราคิดดูใหม่ๆเตะหมา
แล้วตอนนี้ล่ะ
เตะมันนั่นแหละ
เตะ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
เอาใหม่ มีรีอีกมีรีอีก
เออ
แต่ก่อนอยู่กับ แต่ก่อน
เออ
ไม่แตะก่อน
เป็นแฟนกันเนี่ยหมาเห่า
เป็น
เอามาเอา
เตะหมาสิ
หมาเห่าเตะหมา
มึง
เออแล้วไงต่อ
หมาเห่าเตะหมาเพราะว่า
พอหลังๆมาล่ะ
เตะ
เอ้าเตะมันนั่นแหละ
ลุงวาง
เตะมา
อ๋อ
มึงเดินยังไงให้หมาเห่า
พี่แดงก็ว่าไป
เห็นไหม
เออ
แล้วก็
ตอนแรกก็
มานะครับแล้วก็
ไอ้ห่าเห่าแฟนกูเห็นไหม
ช่วยอะไรก็ได้
อืม
เพื่อจะให้
แน่นอนค่ะ
ห้องว่างเนาะ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะคือมันหมดโปรแล้วไง
อ๋อหมดโปร
อืม
หมดโปรแล้ว
เรียบร้อย
นี่ก็พี่แดงนะครับ
ครับวันนี้ก็ได้กลับ
แดงชาแนลนะครับแดงชาแนล
มีอะไรแดงชาแนลครับ
แดงชาแนล
มีอะไรขำๆมาเรื่อยปล่อยมาทีละมุกสองมุก
ไม่ได้
เห็นไหม
ต้องตามให้ทันนะครับ
ตามให้ทันนะ
ถ้าตามไม่ทันนี่งงนะ
ยังงงนะครับเป็น
เดินตาม
มุกลึก
เริ่มเข้าแล้วยังไม่
ยังงงอยู่นะ
ยังหมุนอยู่ติ้วๆอยู่นะครับ
อืม ส่วนมาทางนี้ก็ยังอยากจะโสด
<laughs>
อืม
ดันนะคะดัน
ผมก็ดันอยู่เลยแอดเวนเนี่ย
อืม
ดันอยู่นะที่เขาก็ดัน
ดันอยู่เนี่ย
ครับแล้วก็อยู่คนเดียวไป
ไม้อยู่นะ
ดันไม้ครับดันไม้
ก่อนเนาะอยู่กับลูกไปก่อนเนาะอันนี้ก็อยู่คน
อืม
ดันทุลังเลยละผมเนี่ย
เดียว
อืม
สบายสบาย
เนี่ยครับเขากำลังคุยกับ
ก็
FC เขาอย่างมั่นเหมาะเลยเขาจะอยู่คนเดียวครับ
<laughs>
เอาละครับ
ก็อยู่คนเดียวอยู่กับลูก
อืม
ลุงหว่างก็จะเอาอยู่คน
เนาะ
ไม่เคยคิดเลยเลยว่า
เดียว
มีการมีครอบครัวเนี่ย
แสดงว่าคนเข้ามาดู 3,000 กว่าแล้วเนี่ย
โอ้ยอยู่กับครอบครัวเนาะมันจะไปไหนมาไหนมันลำบาก
อืม อื
ไปไหนไม่สะดวกครับนี่อยู่คน
ม
3,000 กว่าของแดงเท่าไหร่
เดียวไปไหนมาไหนสะดวกสบายครับจะไปพบเพื่อนพบ
อื ม
พี่แดงไลฟ์สดอยู่นะคะตอนนี้เข้ามาชมให้ได้เลย
พี่เพื่อน เนาะก็สบายสบาย
อืม
ตั้งคู่กันก็ได้ เพราะว่าของพี่แดงไม่มีดีเจ
ไม่มีดีเจนะครับเพราะว่า
เลยไม่มีไลฟ์สดจ้าจะตอบ
อืม
ไม่เป็นไรหรอกพี่แดง
นะครับสำหรับคลิปนี้
สูง
เข้าไปแล้วไม่เห็น
ไหนเนาะ
ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตาม
ครับแล้วก็
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
กำปะ
ดับหรือเปล่า
กำ
สวัสดีครับลุงวาง
ครับผม
โบกมือหน่อยครับ
เอาแล้ว
ตบมือเหรอ
โบกมือหน่อยครับปิดคลิป
ครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย